สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเติมกาวคริปโตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับโลกคริปโตกันเช่นเคย เรื่องแรกของวันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับทางเกม Metaverse ของทางเจ้า Meta หรือว่าทาง Facebook กันเอง อย่างเกม Horizon World ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการเผชิญหน้ากับปัญหาแล้วเลยครับ เนื่องจากยอดผู้เล่นของเกม Horizon World เนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าที่ทาง Meta เขาได้หวังเอาไว้ โดยทาง Meta เนี่ยเขาคาดหวังไว้ว่าจะมีผู้เล่นราวๆ 500,000 รายต่อเดือน แต่ความจริงเนี่ยกลับมีเพียงแค่ 200,000 รายต่อเดือนเท่านั้นก็ถือว่า น้อยกว่าที่คาดหวังไว้เยอะมากๆเลย อีกทั้งยังมีผู้เล่นหลายคนเนี่ย เลิกเล่นไปหลังจากเล่นเกมไปได้เพียงแค่ 1 เดือนเท่านั้นก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้เกม Horizon World ของทาง Meta เนี่ยยังมีปัญหาอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียว ผู้เล่นเนี่ยเขาบอกว่าพวกเขามีปัญหาในการค้นหาโลกที่พวกเขาชอบ รวมถึงไม่พบผู้เล่นคนอื่นที่จะออกไป hang out ด้วย แล้วก็อวตารหรือว่าทางตัวละครเนี่ยยังดูไม่สมจริงอีกด้วย ตรงนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันว่าทาง Meta จะสามารถปรับปรุงแก้ไขให้เกมกลับมา เป็นที่นิยมได้หรือเปล่า หรือว่าจะต้องพับแผนนี้ไปก่อน แล้วก็รอ เปิดตัว นำมาใช้ใหม่ในเวลาที่มันเหมาะสมมากกว่านี้ เรื่องถัดไปเรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเอาใจสาวกที่กำลังหาเอาคอยตัวใหม่ๆเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยทางเหรียญ ISLM COIN อาจจะเป็นเหรียญที่คุณตามหาก็เป็นได้ เขาเนี่ยเป็นเหรียญที่เคลมว่าจะสามารถปรับขนาดได้เหมือนกับ Bitcoin และจะมี Market Cap เนี่ยที่พุ่งแตะ 1 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งตรงนี้ถ้าทำได้จริงเนี่ยก็คงจะรวยกันเลยแหละครับสำหรับผู้ถือทาง ISLM COIN ทาง ISLM COIN เนี่ยก็เป็นเหรียญคริปโตที่เกิดขึ้นตามกฎของศาสนาอิสลาม แล้วก็ผู้ก่อตั้งเหรียญก็ได้อ้างว่าเนี่ยจะสามารถปรับขนาดได้เช่นเดียวกับ Bitcoin แล้วก็มูลค่าตลาดมากกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทาง ISLM หรือว่าทาง ISLM COIN เนี่ยยังไม่ได้มีการจดทะเบียนในกระดานแลกเปลี่ยนที่ได้รับความนิยมเลยสักแห่งเดียวก็คือ ยัง no name ยังไม่ได้แบบมีการเทรด worldwide ครับสำหรับปัจจุบันนี้ แต่ว่าทาง ISLM COIN เนี่ยก็ยังเคยสามารถระดมทุนได้ถึง 200 ล้านดอลลาร์ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ต้องรอจับตาดูกันไปแล้วกันตรงนี้ก็เป็นข่าวแบบผ่อนคลายนะ อย่าไปคิดมากเพราะว่ามัน อาจจะทำได้หรือไม่ได้ก็ได้ ซึ่งโอกาสที่มันจะไม่ได้เนี่ยมันพูดตรงๆก็คือมีมากกว่าครับ และถัดมาก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจของทางเจ้าตัว Polygon นั่นเอง ตรงนี้ก็เป็น partner ที่สำคัญสำคัญของทาง Polygon นะ จะเห็นได้ว่ามี partner ที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยทีเดียวทั้ง Disney eBay Instagram Meta Twitter Starbucks หรือว่า Facebook เองด้วย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มี partner ค่อนข้างจะน่าสนใจ และอาจจะเป็นตัวที่น่าลงทุนก็ได้นะครับ ถ้าเรามองใน roadmap ระยะยาวๆสัก 5 ปี 10 ปี ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว partner ก็น่าสนใจอีกด้วยครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็เป็น pattern ที่น่าสนใจสำหรับทางเจ้าตัว Bitcoin นะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างปี 2018 และก็ปี 2022 จะเห็นได้ว่าปี 2018 เนี่ยก็จะมีเส้น trend line ใช่ไหมที่กดราคาอยู่ ไม่สามารถเบรกไปได้ปุ๊บหลุด low เดิมลงมาก็ดิ่งลงไปเลย RSI ดิ่งลงด้วย ปี 2022 นี่ก็เหมือนกัน ตอนนี้มีเส้น trend line กดลงมา ยังไม่สามารถผ่านไปได้ ถ้าผ่านไปไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่จะร่วงลงมา ตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูด้วย ช่วงเดือนเนี่ยก็เป็นเดือนเดียวกันด้วยนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่ใกล้ๆจะตัดสินแล้วก็เป็นได้นะสำหรับทางเจ้าตัว Bitcoin อีก pattern นึงเนี่ยก็เป็น pattern ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ตรงนี้รู้สึกว่าเคยสนับสนุนอะไรล่ะ เคยเสนอไปแล้วแหละ ก็เป็นการทำ bottom สองรอบใช่ไหมเป็น double bottom แล้วก็อาจอะไรล่ะ แล้วก็อาจจะมีการกลับตัวขึ้นไปก็ได้ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยก็เหมือนจะมีการ break trend line ออกมาเล็กน้อยแล้วเหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะกลับตัวเหมือน pattern ตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็มาเข้ากันที่เรื่องของทางเจ้าตัว Luna Classic กันเลยนะครับ ตรงนี้ปัจจุบัน Luna Classic เนี่ยเผาไปได้ทั้งหมดประมาณ 19,571 ล้าน Luna Classic คิดเป็น 0.28%ของ supply ทั้งหมด โดยมีการเผาด้วย tax ไปเนี่ยประมาณ 6,481 ล้าน Luna Classic ซึ่งในอีกไม่นานนี้เนี่ยก็จะมีการ burn ของทาง Binance เนี่ยล็อตที่ 3 มาแล้วด้วย ก็รอติดตามกันดูได้เลยกันเขาเขียนว่าวันที่ 17 หรือว่าวันนี้นั่นเอง น่าจะออกมาพรุ่งนี้เช้าไม่ก็คืนนี้แหละครับในการอัปเดตยอดการเผาล็อตที่3 week ที่ 3 ของทาง Luna Classic ก็รอติดตามกันได้นะครับว่ารอบนี้เนี่ยจะเผาไปได้กี่พันล้าน Luna กันแน่ และมากันที่เรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับทางตัว Luna Classic นั่นก็คือการเสนอ Proposal ของทางคุณเอ็ดวาร์ดคิมนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะเนื่องมาด้วยทาง Proposal 5234 เนี่ยใกล้จะผ่านเต็มที่แล้วนะครับ ก็คือที่จะมีการลด tax burn ให้เหลือ 0.2%แล้วก็จะมีการเอา 10%จากที่เก็บ 0.2%น่ะเอาไปใช้พัฒนาอะไรต่างๆ นานาอีก ซึ่งทางคุณเอ็ดวาร์ดคิมเนี่ยก็ได้เสนอ Proposal เนี่ยที่จะมีการใช้งาน Utility ของ Chain ด้วยงบประมาณ 68,000 ดอลลาร์นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการแจกแจงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าจะเอาไปใช้ในจุดตรงไหนบ้าง เขาก็ข้อแรกเนี่ยเขาบอกมาว่าจะใช้เป็นเงินทุนเพื่อสร้างเว็บในการทำการตลาด แล้วก็รับเงินทุนสนับสนุน ข้อที่2เนี่ยก็จะมีการใช้จ้าง program manager อีก 50%ข้อที่3เนี่ยก็ใช้สร้างตัวชี้วัดตรวจสอบโครงการอีก 5%ข้อที่4เนี่ยก็จะใช้สร้างตัว feedback แล้วก็เปิดรับข้อเสนอจากชุมชนหาข้อบกพร่องอีก 5%ข้อที่5เนี่ยก็มีการแจกจ่ายทางตัว RFPS แล้วก็เพื่อนำ Utility เข้าสู่ chain อีก 5%ข้อที่6เนี่ยก็จ้างผู้ตรวจสอบอิสระเพื่อประเมิน Proposal อีก 10%ข้อที่7เนี่ยก็ใช้กระตุ้นให้แก่ผู้เสนอ Proposal อีก 5%ข้อที่8เนี่ยก็ให้ผู้รับผิดชอบโครงการอีก 5%ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว มองว่าก็เป็นเรื่องดีนะครับ ถ้า Proposal ตรงนี้ผ่านสำหรับทางตัว Luna Classic Community แล้วก็ Luna Classic ไม่ต้อง Community นะครับ ทางตัว Luna Classic เองเลย เพราะว่าคุณเอ็ดวาร์ดคิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนสำคัญสำคัญเลยนะของ Terra Label ที่ช่วยพัฒนาทาง Luna Classic ของเรามาอย่างต่อเนื่องณปัจจุบันตรงนี้ เรื่องถัดไปเนี่ยก็จะเป็นอีก 28-48 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการเขาเรียกอะไรนะระงับ chain หยุดการทำงานของ chain เนี่ยเพื่อที่จะมีการอัปเดต Cosmos SDK ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ทางธุรกรรมทั้งหมดบน Classic Chain เนี่ยจะหยุดทำงานไปก่อนใน 24-48 ชั่วโมงข้างหน้าตรงนี้นะครับ ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป มองว่าถึงอัปเดตมาแล้วจะไม่ได้มีผลกระทบต่อราคาโดยตรง แต่ว่าหลังบ้านแล้วก็ระบบอื่นๆเนี่ยน่าจะดีขึ้นแน่นอนแหละครับสำหรับตรงนี้ ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นเรื่องกาวๆสักนิดละกัน ก็มีการที่KuCoin เนี่ยไปโหวต yes ในการ Proposal ที่จะลด tax burn ให้เหลือ 0.2%ซึ่งการที่KuCoin ไปโหวต yes เนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องจริง แต่ก็ทางชุมชนเขาก็กาวกันไปต่อนะครับ นั่นอาจจะหมายความว่า KuCoin เนี่ยจะช่วย burn off-chain ให้เราหรือเปล่าหลังจากมีการลด tax burn ตรงนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เป็นเรื่องที่น่าติดตามทีเดียว ทางคุณแป๊บนึงนะครับโหลดแป๊บนึง คุณเนมอนแฮนตรงนี้เนี่ยเขาบอกมาว่า ฉันเห็นนะ KuCoin ว่าคุณเนี่ยโหวต yes ให้กับ Proposal ที่มีการลด tax ให้เหลือ 0.2%แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่คุณจะช่วย burn เราเหมือนกับทาง Binance burn Luna Classic อะครับเหมือนกับทาง Binance ตรงนี้ก็รอดูแล้วกันว่าถ้าสมมติมีการช่วย burn จริงๆ ไม่ว่าจะ burn ด้วยค่า fee หรือว่า burn แบบ off-chain ก็น่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับทางตัว Luna Classic เลยทีเดียว และเขาก็ยังบอกอีกว่าถ้าคุณต้องการคำตอบจาก KuCoin เนี่ยว่าเมื่อไหร่เขาจะ burn ก็ให้กดปุ่มไลค์ไปเลยก็แค่กดปุ่มไลค์เหมือนเป็นชุมชนนะครับที่เข้ามาช่วยกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็ลุ้นกันทีเดียวถ้า KuCoin ช่วย burn เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ เรื่องถัดมาเนี่ยก็เป็นทาง ALLNODES นะที่มีการส่ง Luna Classic เนี่ยเขาเขียนว่า First นะถือว่าชุดแรกกันเองไปเผาที่ 56.7 ล้าน Luna Classic ถือเป็นเรื่องดีทีเดียว แม้ว่าจำนวนมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็เป็น Validator นะครับที่มีการส่งเอาทาง Luna Classic เนี่ยไปเผาสำหรับใครที่ต้องการจะมา stake กับทาง ALLNODES เนี่ยก็มา stake ได้นะค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ราวๆ 5%และเรื่องสุดท้ายของวันนี้เนี่ยก็เป็นทาง Terra Classic Community เนี่ยมีการล่ารายชื่อให้ list Luna Classic บน Robinhood ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว ถ้าสามารถล่ารายชื่อได้มากพอ ทางตัว Robinhood เนี่ยอาจจะ list Luna Classic ก็เป็นได้เหมือนกัน ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีทางเจ้าตัวชิบะอินุใช่ไหมที่เคยมีการล่ารายชื่อด้วยเนี่ยก็มีการล่ารายชื่อไปได้ 559,000ใช่ไหมแล้วเขาอ้างอิงว่าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยชิบะอินุ token finally got list ก็ได้ list ขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว ถ้าสมมติมีแรงกระเพื่อมมากพอ แล้วก็มีคนลงชื่อมากพอ อาจจะทำให้โรบินฮูดเนี่ยมีการ list Luna Classic ก็เป็นได้เหมือนกัน ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ